เกาะโซคาตรา ที่พิเศษที่เห็นอยู่นี้ก็คือ สิ่งมีชีวิตต่างๆบนเกาะทั้งพืชและสัตว์ ล้วนมีถิ่นกำเนิดอยู่บนเกาะแห่งนี้ค่ะ และลักษณะของพืชบางชนิดบนเกาะยังมีหน้าตาแปลกประหลาด ราวกับหลุดมาจากโลกในยุคดึกดำบรรพ์เลยทีเดียว ต้นไม้ที่พบเห็นมากที่สุดบนเกาะนี้คือ Dragon's Blood Tree นะคะ โดยลักษณะของพืชชนิดนี้จะเป็นลำต้นสูง มีพุ่มด้านบนคล้ายกับดอกเห็ด มีใบเล็กๆสีเขียวสวยงาม และจะยืนต้นอย่างสง่างามทั่วทั้งเกาะ โดยเฉพาะบริเวณเชิงเขา เจ้าต้นนี้จะยืนเรียงรายลดหลั่นกันไปตามความชันของภูเขา ดูสวยงามแปลกตาสุดๆเลยค่ะ พืชอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจที่นี่ก็คือ Desert Rose จะมีลำต้นอ้วนกลมอย่างที่เห็นค่ะ แต่กิ่งก้านบริเวณด้านบนมีดอกสีสันสวยงามบนยอด สร้างบรรยากาศสดชื่น มีชีวิตชีวาให้กับเกาะที่ไม่ค่อยมีผู้คนแห่งนี้ได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีสัตว์อื่นๆที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นนกทะเลมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง สายพันธุ์ ปะการังทะเล สัตว์ทะเลและสัตว์อื่นๆอีกมากมายค่ะ